การพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาติไทย การพัฒนาเศรษฐกิจเป็นกระบวนการที่มีความจำเป็นและมีความสำคัญมากกับทุกๆประเทศในโลก ไม่ว่าประเทศนั้นจะมีระดับของการพัฒนาอยู่ในระดับใดก็ตาม สำหรับประเทศไทยซึ่งจัดอยู่ในกลุ่มประเทศที่พัฒนาในระดับปานกลาง เช่นเดียวกันยังจำเป็นต้องปรับสภาพของเศรษฐกิจและสังคม เพื่อยกระดับมาตรฐานการครองชีพให้ประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น สำหรับในบทนี้เราจะมาศึกษาทำความเข้าใจเกี่ยวกับความหมายและความสำคัญของการพัฒนาเศรษฐกิจ ตลอดจนวัตถุประสงค์ เป้าหมาย และผลการพัฒนาของแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ตั้งแต่แผนพัฒนาฉบับแรกจนถึงฉบับปัจจุบัน แผนพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาติฉบับที่หนึ่ง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า หนึ่ง เป็นแผนพัฒนาการเศรษฐกิจเฉพาะการดำเนินงานพัฒนาการเศรษฐกิจด้านรัฐบาล เช่น การประปา สร้างทางหลวง สร้างเขื่อนชลประทาน สอง ระยะของแผนพัฒนาเศรษฐกิจมีกำหนด หก ปี คือระหว่างพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า และแบ่งออกเป็น สาม ระยะแรก คือ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก กับระยะ สาม ปีหลัง คือ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า สาม โครงการดำเนินงานส่วนใหญ่ในระยะ สาม ปีแรก เป็นกิจการพัฒนาการเศรษฐกิจ ซึ่งกระทรวงทบวงกรมได้ดำเนินงานอยู่แล้ว เพราะกิจการเหล่านี้มีข้อผูกพันอยู่แต่เดิม เช่น ใช้เงินกู้จากต่างประเทศเป็นต้น สี่ แผนพัฒนาการเศรษฐกิจฉบับนี้อาจทำการแก้ไขปรับปรุงได้ตามความเหมาะสม และตามการเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์ด้านต่างๆ จึงจำต้องมีการสำรวจและประเมินผลของการดำเนินงาน ห้า แผนพัฒนาการเศรษฐกิจได้คุมแขนงต่างๆ ของแผนพัฒนาการเศรษฐกิจไว้ทุกด้าน รวมทั้งการสาธารณสุขและการศึกษา หก โครงการดำเนินงานพัฒนาการเศรษฐกิจ หรือโครงการพัฒนาการเศรษฐกิจในแขนงต่างๆนั้น เจ้าหน้าที่ของคณะกรรมการและกระทรวงที่เกี่ยวข้องเป็นผู้เขียน วิธีการเช่นนี้มีความประสงค์ที่จะให้โครงการต่างๆ แผนพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาติฉบับที่สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ หนึ่ง การวางแผนพัฒนาการเศรษฐกิจของประเทศไทยได้ขยายขอบเขตให้มีความสมบูรณ์ยิ่งขึ้น สอง สำหรับแผนพัฒนาการฉบับที่สองนี้ได้จัดทำให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น สองจุดหนึ่ง เน้นความสำคัญของการพัฒนาสังคม สองจุดสอง ให้ความสำคัญในด้านพัฒนากำลังคน สองจุดสาม เน้นความสำคัญของส่วนเอกชน สองจุดสี่ ส่งเสริมการพัฒนาส่วนภูมิภาคและท้องถิ่น สาม การวางแผนพัฒนาเศรษฐกิจส่วนรวมให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น แผนพัฒนาการเศรษฐกิจแห่งชาติฉบับที่สาม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า หนึ่ง เน้นการพัฒนาสังคมมากขึ้น เช่นการศึกษา สาธารณสุข และการจัดบริการทางสังคม สอง กระจายความเจริญสู่ชนบทมากขึ้น สาม กำหนดเป้าหมายลดอัตราการเพิ่มประชากรเป็นครั้งแรก สี่ ยกระดับการการผลิต และรายได้ประชาชาติให้สูงขึ้น เน้นการพัฒนาคนเพิ่มการมีงานทำ แผนพัฒนาการเศรษฐกิจแห่งชาติฉบับที่สี่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ รัฐบาลต้องวางแผนพัฒนาเศรษฐกิจในแนวใหม่ โดยยึดถือความมั่นคงปลอดภัยของชาติเป็นพื้นฐานหลักเบื้องต้นของการพัฒนา หนึ่ง ปรับปรุงสภาพสิ่งแวดล้อมและธรรมชาติ สอง เน้นการฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศ สาม เน้นการสร้างความเป็นธรรมทางสังคมและยกฐานะทางเศรษฐกิจของเกษตรกร ผู้ใช้แรงงานและคนยากจน
แผนพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาติฉบับที่ ห้า พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ประเทศไทยได้เริ่มบุกเบิกงานพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมมาอย่างจริงจัง ตั้งแต่ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่ เป็นเวลา ยี่สิบ ปีเต็ม โดยรัฐได้กำหนดให้มีแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติขึ้นมาเป็นระยะระยะ ติดต่อกันมาถึง สี่ แผน เพื่อใช้เป็นกรอบนำในการระดมและจัดสรรทรัพยากรเศรษฐกิจ กำลังเงิน กำลังคน และระบบงานของรัฐมาทำการบูรณะ ขยายกิจกรรมขั้นพื้นฐานที่จำเป็นต่อการเสริมสร้างระบบการผลิต การจำหน่าย และความเป็นอยู่ของประชาชน จนทำให้ประเทศสามารถก้าวเข้ามาสู่สังคมเศรษฐกิจที่มีฐานะความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นโดยลำดับ ทั้งนี้ก็เป็นประจักษ์และยอมรับกันโดยทั่วไปในหมู่สถาบันเศรษฐกิจและการเงินระหว่างประเทศว่า เศรษฐกิจไทยได้ประสบความสำเร็จในการขยายและการกระจายฐานกำลังผลิตแทบทุกสาขาไปอย่างกว้างขวาง ตลอดทั้งได้เร่งการส่งออกและเพิ่มการมีงานทำขึ้นในอัตราที่สูงมากเมื่อเทียบกับบรรดาประเทศที่กำลังพัฒนาด้วยกัน ทั้งหมดนี้นับว่าเป็นพลังอันสำคัญที่ช่วยผลักดันระดับฐานะเศรษฐกิจไทยให้พ้นจากประเทศที่มีรายได้ต่ำเข้ามาอยู่ในกลุ่มประเทศกำลังพัฒนาที่มีรายได้ปานกลางแล้วในปัจจุบัน แผนพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาติฉบับที่ หก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ หนึ่ง ยกระดับการพัฒนาประเทศให้เจริญก้าวหน้าต่อไปในอนาคต ควบคู่ไปกับการแก้ไขปัญหาทางเศรษฐกิจและสังคม สอง มีการเพิ่มการจ้างงานและการกระจายรายได้ที่เหมาะสม สาม การแก้ปัญหาเสื่อมโทรมของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ตลอดจนการเสริมสร้างความเป็นธรรม และพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนชาวไทย แผนพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาติฉบับที่ เจ็ด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า หนึ่ง รักษาอัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม สอง กระจายรายได้และการพัฒนาไปสู่ชนบทให้กว้างขวางยิ่งขึ้น สาม เร่งพัฒนาคุณภาพชีวิตและสิ่งแวดล้อม แผนพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาติฉบับที่ แปด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ หนึ่ง เพื่อพัฒนาศักยภาพของคนทางด้านจิตใจให้เป็นคนดี มีคุณธรรม มีจิตสำนึกที่ดีต่อสังคมส่วนรวม สอง เพื่อพัฒนาคนทุกคนให้สามารถคิดวิเคราะห์บนหลักของเหตุผลได้ สาม เพื่อส่งเสริมให้คนมีสุขภาพอนามัยดีถ้วนหน้ามีความรู้ความเข้าใจและความสามารถในการป้องกันโรคและดูแลสุขภาพ สี่ เพื่อเสริมสร้างโอกาสให้ประชาชนกลุ่มด้อยโอกาสทุกกลุ่มได้รับการดูแล
แผนพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาติ ฉบับที่ เก้า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ถึง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เป็นแผนที่ได้อัญเชิญแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตามพระราชบัญญัติของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาเป็นปรัชญานำทางในการพัฒนาและบริหารประเทศ โดยยึดหลักทางสายกลาง เพื่อให้ประเทศรอดพ้นจากวิกฤต สามารถดำรงอยู่ได้อย่างมั่นคง และนำไปสู่การพัฒนาที่สมดุล มีคุณภาพและยั่งยืน ภายใต้กระแสโลกาภิวัตน์และสถานการณ์เปลี่ยนแปลงต่างๆ แผนพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาติ ฉบับที่ สิบ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ หนึ่ง เพื่อสร้างโอกาสการเรียนรู้คู่คุณธรรม สอง เพื่อเพิ่มศักยภาพของชุมชน สาม เพื่อปรับโครงสร้างการผลิตสู่การเพิ่มคุณค่าของสินค้าและบริการบนฐานความรู้และนวัตกรรม สี่ เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันและระบบบริหารความเสี่ยงให้กับภาคการเงิน การคลัง พลังงาน ตลาดปัจจัยการผลิตตลาดแรงงาน และการลงทุน ห้า เพื่อสร้างระบบการแข่งขันด้านการค้าและการลงทุนให้เป็นธรรม และคำนึงถึงผลประโยชน์ของประเทศ หก เพื่อสร้างความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติและคุณค่าหลากหลายทางชีวภาพ เจ็ด เพื่อเสริมสร้างธรรมาภิบาลในการบริหารจัดการประเทศสู่ภาครัฐ ภาคธุรกิจเอกชน และภาคประชาชน แผนพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาติฉบับที่ สิบเอ็ด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หนึ่ง เน้นการเสริมสร้างความแข็งแรงของฐานการผลิตการเกษตร สอง การสร้างภูมิคุ้มกันในมิติต่างๆ สาม การพัฒนาคนและสังคมไทยสู่สังคมคุณภาพ สี่ มุ่งพัฒนาเศรษฐกิจภายในประเทศให้เข้มแข็ง แผนพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาติฉบับที่ สิบสอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หนึ่ง พัฒนาศักยภาพของคน เพราะคนคือหัวใจสำคัญที่สุดของประเทศ จึงต้องส่งเสริมให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีด้วย สอง ลดความเหลื่อมล้ำในประเทศไทย ยังมีความไม่เท่ากันทางรายได้อยู่มาก จนต้องเพิ่มโอกาสให้กับผู้มีรายได้น้อย ให้เข้าถึงสวัสดิการการศึกษา สาม พัฒนาเศรษฐกิจให้เข้มแข็ง โดยพัฒนาเศรษฐกิจไทยให้เติบโตขึ้นจากเดิม สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ให้โตขึ้นปีละ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ สี่ เติบโตอย่างเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เพิ่มพื้นที่ป่าไม้